เปิดบ้านที่เชียงราย นกสินจัยเตรียมพาหลานไปอยู่ดอย สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ไร้งานย้ายอยู่ดอย พูดกับสามีวันละสามประโยค เปิดบ้านที่เชียงราย นกสินจัยเตรียมอุ้มหลานรักย้ายไปอยู่ดอย สงสัยจะเบื่องานในวงการบันเทิงแล้ว นกสินจัยเปล่งพานิชที่มีข่าวแว่วว่าเจ้าตัวนั้นเตรียมผันตัวเป็นชาวสวนผลไม้ดอกไม้ แถมเจ้าตัวบอกว่าเตรียมซื้อที่ดินไว้แล้ว อยากได้อยากมีอะไรหรอ ถ้าในเรื่องการทำงานก็ทำต่อไป ก็ยังทำงานเบื้องหลังอยู่ อยากจะทำงานเบื้องหลังให้ประสบความสำเร็จเหมือนที่เราเคยทำเบื้องหน้า แต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่มีอะไรแล้ว ก็อยากไปทำสวนอยู่ต่างจังหวัด ทำสวนผักสวนผลไม้สวนดอกไม้อะไรอย่างนี้ ก็ซื้อที่เอาไว้แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มีที่ดินที่เชียงรายกับจันทบุรีค่ะ เด็กๆก็ฝันอยากเป็นอะไรครับ เหมือนเด็กๆทั่วไปอยากเป็นแอร์ เพราะจะได้เที่ยวแล้วก็สวยดี แต่ใจลึกๆก็อยากเป็นช่างภาพ ได้เที่ยวอยู่เหมือนเดิม พี่นกชอบถ่ายรูป ถ่ายวิวทิวทัศน์อะไรแบบนี้ แล้วทำไมถึงทำให้เรามาอยู่ในจุดนี้ มันต่างจากสิ่งที่เราคิดไหม ก็ปล่อยให้มันไป เพราะว่าเริ่มต้นเข้าวงการจากการถ่ายนิตยสาร แล้วก็ได้เงิน ตอนนั้นก็ต้องหาเงินเพื่อส่งตัวเองเรียน หลังจากนั้นก็ประกวดนางสาวสงกรานต์ ก็เลยเข้าสู่วงการนางแบบไทยไดมารู จนเข้าวงการเล่นภาพยนตร์ ตอนนั้นเราก็ไม่คิดว่าอะไรก็ได้ในทุกงานที่ทำ เพราะคิดว่าลองดูก็ไม่เสียหาย มันมาตามสเต็ปของมัน ฟ้าคงกำหนดมาแล้วที่เราอยู่ในวงการบันเทิง ไม่งั้นก็คงออกไปนานแล้ว ถือว่าตลอด สี่สิบ ปีในวงการบันเทิงของพี่นกนั้นมีความสุขตลอดไหม ก็สุขๆทุกๆ พี่นกอาจจะเป็นคนทุกข์หน่อย เพราะว่าไม่มีสังกัด การติดต่อเรื่องงานก็เลยยาก ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นติดต่ออย่างไร ซึ่งนกก็ไม่มีวิธีการพูดที่ดีพอ บางทีเราแค่พูดว่าขอดูบทก่อนนะคะ เขากลับว่าเราว่าเราเป็นใครจะมาขอดูบทก่อนอะไรทำนองนี้ สี่สิบ ปีสินจัยเปล่งพานิช มีสุขและทุกข์มากกว่ากัน ก็ผสมกันค่ะ ครึ่งๆ เพราะว่าพี่นกนั้นไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ ไม่ได้พุ่งทะยานแบบเปิ้ลจารุณี จำได้ว่าพอเครื่องบินจอดคนมารอรับพี่เปิ้ลจารุณี ได้ขึ้นช้างรอบเมืองด้วย ซึ่งพี่นกไม่ใช่แบบนั้น ก็ขึ้นขึ้นลงลงตามแบบของเรา วงการบันเทิงตลอด สี่สิบ ปีพี่นกเห็นมา มันเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน บุคลากรเครื่องมือนายทุนมันก็เคลื่อนไปข้างหน้าตลอด แต่ค่านิยมของละครก็ยังเหมือนเดิม ละครต้องแบบนี้ บทพูดต้องแบบนี้ บทละครต้องไม่ไปไหนมาก การเล่าเรื่องมันไม่เปลี่ยน ทำให้นักแสดงไม่ไปไหน วางแผนชีวิตหลังจากนี้ไว้อย่างไรบ้าง ก็ไม่ได้วางไปไกลมาก รู้สึกแค่ว่าโอเค ต้องดูแลหลานให้ดี อยากมีชีวิตอยู่ดูเขาอายุ ยี่สิบ ปี โดยที่เราก็ยังแข็งแรง ซึ่งตอนนั้นก็คงจะ เจ็ดสิบ ก็น่าจะยังโอเค